ความน่ารักมักจะมาพร้อมกับความซนและความวุ่นวายเสมอ ความเป็นจริงของทุกๆเช้า รับไปเลี้ยงสักวันไหมครับ ไปเด็กๆออกข้างนอก พร้อมกันยัง ครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับผมย้ายที่อยู่น้องๆแล้วนะครับ ย้ายมาอยู่โรงรถนะครับผมตอนนี้ก็ ข้างหลังก็ล้อมรั้วแล้ว ข้างๆก็ล้อมรั้วแล้วเหลือแต่ข้างหน้านะครับยังไม่มีประตูนั่นเองนะครับผมก็เลยต้องให้น้องๆอยู่ในกรงไว้ก่อนนะครับ เพื่อนไม่ได้เข้ากรงนานนะผมดู ร้องเลย ร้องเลยพี่แม่ปั้นก็เฝ้า จะให้น้องๆอยู่ในกรงลองดูนะครับวันนี้จะเป็นยังไง ไม่ได้เข้ากรงนานแล้วนะครับผม เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะมีนี่ครับให้เห็นนะ เอาไปเลย เร็วๆเอาปุ่ม อ่ะอ่ะไปเล่นนะ เล่นกับตุ๊กตานะลูก ไม่ร้อนเท่าไหร่ไม่ร้อนเท่าไหร่นอนห้องนานแล้ว ห้องพ่อเดี๋ยวโอ้โห เหม็นฉี่ เธอจะยึดกันหมดแล้วเธอจะปีนขึ้นที่นอนแล้วไม่ได้ตอนกลางคืนเข้าไปนอนตอนเช้าให้อยู่ข้างนอกโอเคไหม โอเคกันไหม โอเค โอเค แบ็คแบ็ค โอเคแล้วนะมีตัวตอบตกลงแล้วนะ
อืม ไหนให้แม่แต่รักหน่อยรักหน่อย
โอเคโอเค ไม่ต้องมารักกันเลย
รักหน่อยสงสารจัง
น้องๆก็อยู่นี่แหละ
เลย
ไปเอาน้ำมา
สงสารจังเลยสงสารจังเลยสงสารจังเลยโอ้
ปลุกน้ำมาให้น้องด้วย ปลุกน้ำมาให้น้องด้วยน้องๆอยู่นี่แล้วนะโอเคแล้วนะตกลงแล้วนะโอเคนะ โอเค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 หนูอยู่นี่แหละโอเค ได้กลิ่นแม่ปั้นนะแม่ปั้นนะไปอยู่หน้าพัดลม ลูกได้กลิ่น โอเคแล้วนะ นี่ครับผมผมก็จะปล่อยให้น้องๆอยู่ในกรงลองดูนะครับเพราะว่าไม่ได้อยู่ในกรงนานแล้วนั่นเอง ปล่อยให้น้องๆอยู่ในกรงลองดู ตอนเช้านะครับอากาศไม่ร้อนนะครับวันนี้เหมือนฝนจะตกด้วย ถ้าอากาศร้อนน้องๆก็จะไปอยู่ข้างในเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าน้องๆตัวโตมากแล้วนะครับตอนนี้ก็วันนี้ก็ครบครบหนึ่งเดือนแล้วนะสามสิบวัน
สิบวันแล้วค่ะ
สามสิบวันแล้วค่ะอีว่าไหน
ดูนะคะ
ไหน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 เดี๋ยวน้องอ้วนเด้
ดูนะคะ
โอ้ อ้วนตุ๊ปูเป็นหมูเลย
อ่ะเอาแบบนี้เลยอ่ะ
ตุ๊ปูโอ้ยอยู่นิ่งๆหน่อยค่ะกล้องจับไม่ทันค่ะ
โอเค
อ่าเนื้อเนาะเดี๋ยวเราจะมารีวิวนะครับผมสีตาน้องนะฮะ ก็อย่างที่เห็นครับสีฟ้านะครับผมอันนี้ฟ้าผสมน้ำตาล จะเป็นตาสองสีนะครับผมนี่เห็นไหม
น้องอ้วนสวยมาก
อ่าอ้วนไปแล้ว
อ้วนตุ้ยหนุย
นี่คืออ้วนตุ้ยหนุ่ย